วันนี้ต้องพูดตรงว่าเราอาจจะเป็นในช่วง Q&A แล้วกัน ก็เลยรวบรวมคำถามจากทางบ้านนะฮะที่ถามมาในช่องนะแล้วผมก็ไม่ได้ตอบนะ ผมบอกว่าเดี๋ยวผมมาตอบให้ จุดเริ่มต้นที่ทำให้มีแรงบันดาลใจในการหาเงินซื้อ EVO คืออะไรครับ เรียกได้ว่ากิเลสล้วนๆครับ เกียร์ Supra เนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับจี้ที่หัวเลยอะเรียกได้ว่ามันก็ไม่ถูกแล้วกันครับ แต่ถามว่าใช้คุ้มไหมไม่ได้ขับเลยครับ ต้องพาไปวิ่ง drag บ้างแล้วครับพี่ โอ้โหผมเจอคำถามนี้เยอะมากนะครับ บางทีเนี่ยเราก็ถ้าลงเราไปลงแล้วแล้วเราทำไม่เต็มที่เนี่ย มันก็รู้สึกว่ามาแค่ฮาๆอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KOB Wongsawat อีกหนึ่งรอบนะฮะวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นมุมกล้องเดิมๆนะฮะแต่วันนี้เราก็ไม่ได้ไปไหนนะวันนี้ต้องพูดตรงว่าเราอาจจะเป็นในช่วง Q&A แล้วกัน จริง ๆ มันก็ไม่ได้เชิงขนาดนั้นนะผมก็แค่เอาคำถามเก่าๆนะครับคือช่องผมเนี่ยทำมาประมาณไว้สักประมาณ1ปีแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยก็ได้ฤกษ์งามยามดีเนาะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกก็เลยรวบรวมคำถามจากทางบ้านนะฮะที่ถามมาในช่องนะแล้วผมก็ไม่ได้ตอบนะ ผมบอกว่าเดี๋ยวผมมาตอบให้ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยไม่ได้ออกไปไหนเพราะว่าฝนตกหนักมากก็เลยต้องมานั่งเขาเรียกว่านั่งเหงา ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาที่เราต้องมากลับช่องรถแล้วนะฮะผมไม่ได้จับไมค์ไม่ได้จับกล้องมาประมาณเดือนนึงแล้วคือเราใช้คลิปสต็อกทั้งหมดไปแล้วนะฮะก็โอเคครับกลับมาแล้วฮะ <laughs> มาเดี๋ยวเราเข้า ที่คำถามแรกเลยแล้วกันนะครับก็มากับคำถามแรกนะฮะผมขอสอบถามหน่อยครับพี่จุดเริ่มต้นที่ทำให้มีแรงบันดาลใจในการหาเงินซื้อ EVO คืออะไรครับผมเองก็อยากหาแรงบันดาลใจบ้างนะครับเรียกได้ว่ากิเลสล้วนๆครับ <laughs> ก็ไม่เชิงนะครับจริงๆก็ถ้าความรู้สึกลึกๆนะถามว่าทำไมถึงชอบ EVO แล้วกันนะก็ผมเองก็เติบโตมากับเจ้า EVO ตั้งแต่มัธยมแล้วนะครับเพราะว่าพี่ชายผมเองก็ขับในสมัยนั้นก็พี่ชายผมเนี่ยก็ขับเป็น EVO 8 เนาะผมก็อาจจะเล่าไปหลายๆที่ละผมก็รู้สึกชอบนะครับแล้วตอนเด็กผมก็แบบได้นั่งรถแรงบ้างเพราะว่าพี่ชายก็เป็นเล่นรถเหมือนกันนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยมันก็ฝังใจแล้วตอนโตขึ้นเนี่ยจับพลัดจับผลูอะไรไม่รู้นะครับผมก็ไปเล่นซูบารุแทนนะก็คือจริงๆแล้วผมก็ไปอยู่กับพวกพี่เม้งนะถ้าใครหลายๆคนที่รู้จักพี่เม้งดูในช่องผมเนาะก็คือ SJ กาหลานเองผมอยู่แกตั้งแต่ผมแบบสมัยมหาลัยเลยนะครับเพราะว่าแกก็เป็นเพื่อนพี่ชายพี่สาวด้วยก็จะอยู่ยาวๆเลยแต่ว่าเท้าความกลับไปนิดนึงนะหลังจากที่ผมขับซูบารุเสร็จเนี่ยผมเว้ยได้มีโอกาสมาขับ EVO ต่อจากพี่ชายใช่ไหมแต่ขับอยู่ได้ไม่นานนะครับแม่ก็ขายครับ มันผมแซดมากเลยผมเสียใจมากนะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ผมต้องไปฝึกงานนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยหายจากรถซิ่งไปสักพักหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็กลับมาอีกทีก็จะเป็นซูบารุก็งงๆอยู่ดีนะไม่ได้กลับมาเล่น EVO สักทีสุดท้ายแล้วนะครับผมก็หลังจากที่ผมทำ Supra เสร็จนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยเข้าเรื่อง Supra อีกทีหลังที่ผมทำ Supra เสร็จผมก็เกิดความคิดหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยเราแม่งแบบว่าถ้าพุ่งตรงว่า Supra มันก็คงขับไม่ได้ทุกวันนะเพราะว่าทำทะลึ่งทำมาเยอะนะฮะก็ตามนั้นฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราอยากได้รถที่ไปขับเที่ยวเรามาเจอพี่อาร์ตนะครับไปเจอพี่ๆเนาะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากได้รถขับเที่ยวมากๆเลยแล้วก็ซึ่งผมเองเนี่ยติดใจกับเจ้านี่มานานแล้วนะครับว่าแบบไม่ได้ใช้จริงๆจังสักทีแล้วก็ไม่เคยแต่งด้วยตัวเองด้วยนะครับก็ครั้งนี้เนี่ยก็เลยว่าอยากจะลองสักทีเนาะแล้วก็บวกกับว่าเราอยู่พวกพี่อาร์ตเราก็เริ่มอินนะเรื่อง EVO อะไรเงี้ยพอมันทำความแรงได้ดีนะครับแล้วก็ ต้องพูดตรงว่าอะไหล่ Evo น่าจะค่อนข้างที่จะหาง่ายกว่า Subaru อันนี้ผมคิดว่างั้นนะสำหรับผมมองนะแล้วก็เวลาที่เราจะไป เที่ยวต่างประเทศเนี่ยอย่างเช่นผมมีแผนอยากไปมาเลใช่ไหมคือถ้าเราไปเที่ยวที่มาเลเนี่ยก็อะไหล่ Evo น่าจะเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ตามเส้นทางต่างๆเนี่ยรถขับ4เนี่ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะเพราะว่าเราต้องวิ่งจากกรุงเทพลงใต้ลงต่างจังหวัดต่างๆจนไปถึงโอ้โหชายแดนอะไรเงี้ยมันก็จะมีฝนเยอะนะครับก็ต้องพูดตรงว่ารถขับ4เนี่ยก็จะค่อนข้างตอบโจทย์กว่าสำหรับตัวผมนะเพราะผมก็ไม่ได้เป็นคนขับรถเก่งเนาะถ้าเกิดว่าไปขับหลังขับหน้าก็ผมก็แอบหวั่นๆนิดนึงก็เลยขอรถขับ4แล้วกันนะฮะก็ประมาณนี้สุดท้ายแล้วก็จัดมาสักคันหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบว่ามีแรงบันดาลใจอื่นๆนะครับก็ทำตามใจตัวเองเลยนะครับเต็มที่เลยนะครับก็ ประมาณนี้แล้วก็คำถามต่อไปในเรื่อง Evo ต่อแล้วกันนะฮะอยากได้ Evo สักคันเนี่ยต้องเตรียมงบไว้เท่าไหร่ดีนะฮะโอ้เรื่องนี้ก็ตอบค่อนข้างกว้างนะฮะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ว่ากำหนดว่า Evo รุ่นไหนนะแต่ถ้าจากที่มาคอมเมนต์ผมแล้วก็จะเป็น Evo 9 นะฮะก็ถ้าถามรวมๆเอาแบบสั้นๆง่ายๆนะครับ7 8 9เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่หลายๆอย่างนะประเทศไทยเนี่ยก็ต้องพูดว่ามันมีทั้งรถที่ทำครบทำไม่ครบอะไรประมาณนี้แล้วก็มีเรื่องของ generation ต่างๆ option ต่างๆอีกถ้าให้ผมมองโดยส่วนตัวนะครับเตรียมไว้ประมาณ 1.5M แล้วกันเผื่อเอาไว้นะครับต้องเผื่อในช่วงนี้ก็คือซื้อรถแล้วก็บวกกับเงินที่เราต้องเอามาดูแลนะเพราะเป็นรถเก่าแล้วนะครับก็แล้วแต่ taste คนแล้วกันว่าชอบของแต่งประมาณไหนทำเยอะทำน้อยขนาดไหนมันแล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าถ้าให้เบื้องต้นเนี่ยก็น่าจะคิดว่า 1.5 หรืออาจจะต่ำกว่านั้นหน่อยอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดคุณเจอรถที่ดีแล้วก็โชคดีไปนะครับแล้วก็มาเจอคำถามนะส่วนใหญ่ก็จะถามผมว่า Evo เนี่ยกินน้ำมันไหมนะฮะก็คงกินกว่ารถบ้านนะฮะแต่ถามว่าในมุมมองผมแล้วกันนะครับผมจะมองแบบนี้ว่าอย่างผมขับ Fortuner แล้วกันผมขับไปกับกรุงเทพอยู่น้ำมันอยู่ราวประมาณสัก 600-700 แล้วกันผมขับ Evo เนี่ยผมมาคิดว่าประมาณ500นะถ้าในความคิดผมนะเพราะผมก็ไม่เคยมานั่งนับจริงๆนะฮะถามว่ากินน้ำมันมากไหมสำหรับผมมองว่ายังไม่นะครับแต่ถ้ารถที่ทำมาเยอะหรือว่ารถที่ยังไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยก็อาจจะกินหน่อยจากที่ฟังมานะจากที่ฟังมาก็ประมาณ 8-9 โลลิตร 10 โลลิตรอะไรประมาณนี้นะอันนี้ที่ฟังมานะผมก็ไม่เคยนับเหมือนกันนะว่าเดี๋ยวถ้านับเดี๋ยวจะมาตอบคำถามอีกทีนะรถคันนี้ท่อโตเม่เหรอครับอ๋อใช่ครับคันนี้ใช้ท่อโตเม่ครับผมก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับตอนซื้อมาเรียกได้ว่าก็ค่อนข้างคุ้มนะฮะเพราะว่าโตเม่ก็เขาเรียกว่าเป็นท่อที่ก็พอมีราคา นะฮะประมาณนี้แล้วก็จะมีคนถามว่ารถผมย้ายครบใช่ไหมส่วนตัวนะครับผมให้หลายๆท่านดูแล้วนะครับคิดว่าก็ครบอยู่นะ ก็แทบจะไม่มีอะไรที่ไม่ใช่แล้วนะ แล้วก็บางอย่างอย่างเช่นตอนแรกที่มาเป็น กระจกไม่ดำก็ผมก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วงั้นทุกคนสังเกตด้านหลังผมนะฮะด้านหน้าจะใสนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมืดนะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะหางเหิงทุกอย่างกันชนหน้าภายในก็คือครบแล้วเครื่องด้วยที่สำคัญนะถ้าอยากจะหาซื้อ Evo 4 5 สักคัน ต้องมีงบเท่าไหร่ดี อันนี้ผมก็ไม่ได้เคยเล่น Evo 45 นะครับ แต่ที่แบบว่าเคยเปิดเจอในตลาดอยู่ก็เห็นมีอยู่ประมาณ 300,000 ถึง7ถึง700,000แล้วกันที่เคยเห็นนะ แต่ว่าถ้าเป็นรถที่แบบว่าเป็นรถพิเศษ หรือว่าเป็นรถที่แบบว่ารถแรงอะไรเงี้ยก็อาจจะอีกราคาหนึ่งเลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นรถที่เป็นรถธรรมดาทั่วไป GSR หรือเป็นรุ่นแบบธรรมดาเนี่ยก็ซื้อได้ซื้อได้ อันนี้เป็นช่อง Q&A Evo ปะเนี่ย <laughs> ก็อ่ะหลัง รถแรงเฉย <laughs> ก็คือพี่คนนี้ถามว่าผมงบเท่าไหร่เนาะผมก็เอาคำถามของ Evo มานะ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห ก็ไม่ได้นับเลยทุกคน เอาจริงๆอะนะ คือเรียกได้ว่าแบบ เก็บค่อนข้างเยอะ <laughs> คือมีทั้งเครื่องนะฮะ แล้วก็ภายนอกจุกจิกอะไรต่างๆเนาะ ก็คือพยายามทำให้เป็น 9 อย่างที่บอกตอนแรกนะ ให้ 9 ให้ครบ GSR แล้วก็เครื่องเนี่ยผมก็ทำใหม่ทั้งตัวอย่างที่ทุกคนเคยดูเนาะ คือผมก็ไม่กล้าพูดราคานะครับ แต่ถามว่ามันคงเป็นแสนแน่นอนครับ เพราะว่าทำรถเนี่ยมันก็ใช้เงินเยอะนะ ให้เพื่อนๆเตรียมเงินเอาไว้ซ่อมด้วยนะครับ เวลาทำรถคันหนึ่ง Jazz RS ที่มี Paddle Shift สามารถลากรอบแบบนี้ได้ไหม CVT ผมคิดว่าคงจะลากรอบไม่เหมือนกับ X Shift นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปสุดท้ายดูนิดนึง
X Shift 600 ม้านะครับ
เอานะ ไป วู้ อุ้ย โคตรดีเลยอ่ะ อุ้ยวู้
รถเยอะอะ
เอาเรื่องว่ะ เอาแล้ว
ขับทุกครั้งก็ยิ้มทุกครั้ง
โอ้
จริงว่ะ เอาเรื่องว่ะ
เรื่องครับผม
ขับทุกครั้งก็ยิ้มทุกครั้ง
นี่ยูเธอจะออกไหมครับ
ใจเย็น ก็ประมาณนี้นะครับ มันคงจะลากรอบได้ไม่เหมือนแบบนี้หรอก เพราะว่า เกียร์พวกนี้เนี่ยมันจะมีการตัดรอบเวลารอบสูงอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ CVT เนี่ยมันคงแบบจากที่ผมเคยใช้แล้วกันนะ มันจะหน่วงๆนิดนึง มันคนละแบบนะครับ ก็เดี๋ยวกลไกตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยให้ผู้รู้ตอบจริงๆจังอีกสักทีนึง แต่ถ้าตอบสั้นๆคือลากได้ครับ แต่ไม่เหมือนดีกว่า ต่อนะครับผม เกียร์แบบนี้ใส่กระบะได้ไหมนะครับ ก็ต้องพูดว่า เกียร์ evolution เนี่ยมันเป็นเกียร์ของรถขับหน้านะครับ อันนี้ต้องพูดตรงๆเนาะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคนจะไปใส่ขับหลังก็จะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกียร์ขับหน้าขับหลังเนี่ย มันต่างกันดีกว่า ระยะต่างๆ มุมอะไรเงี้ยมันคนละแบบนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ใส่กระบะเหรอ ผมคิดเล่นๆแล้วกันนะ น่าจะเป็นพวก Samsonite หรือว่าเป็นพวกแบรนด์อเมริกาที่แบบว่าเป็นเกียร์ขับหลังอะที่เขาทำเป็นรถ drift อะไรพวกนี้อาจจะใส่ได้นะ หรือว่าพวกเกียร์ลมที่แบบอยู่ในสนามรถ drag อะเนาะ ก็อาจจะประมาณนั้นนะฮะ ผมต้องหาพี่ถังให้ดีกว่า ผมอยากรู้ว่า เกียร์มันใส่กระบะได้ไหม ก็อยากจะให้คนดูรู้เหมือนกันนะฮะ สวัสดีครับพี่ถัง
สวัสดีครับคุณกบ
พอดีว่าตอนนี้ออกคลิปอยู่นะครับพี่ถัง
ครับผม
ผมจะถามว่า
ครับผมพี่
เนี่ยมีคนถามว่าเกียร์แบบเนี้ยใส่รถกระบะได้ไหมคือเกียร์ X Shift ที่พี่ถังขายครับมันใส่รถกระบะได้ไหมครับ
โอ้ถ้ายี่ห้อ X-Shift เลยตอนนี้ยังไม่มีของนะครับแต่ว่าถ้ายี่ห้ออื่นก็มีเยอะแยะครับ
อ๋อ ยี่ห้ออื่นนะครับทุกคนที่ผมบอกไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
X Shift ตอนนี้มันใส่รถอะไรได้บ้างอ่ะพี่
ผลิตภัณฑ์ของ X-Shift ตอนนี้ก็คือมี หลักๆเลยคือ Evo Subaru แล้วก็ GR Yaris ครับ
อ๋อแล้ว Honda มีไหมพี่
Honda กำลังจะเปิดตัวอีก2 เดือนสำหรับตระกูล K ครับ
อ๋อตระกูลเคกำลังมา
ใช่ครับอีก2 เดือนได้ใช้กันสำหรับสาย
โอ้โห
Honda ที่บ้าพลังเลยระดับพันเลย
โหอย่างนี้พี่ถังก็ต้องทำ Honda แล้วนะครับนี่ ผมก็ต้องหา Honda มาเล่นแล้วดิ
<laughs> แน่นอนครับผม <laughs> ถ้ากดเปิดก่อนเดี๋ยวก็มีคนตามครับ
เอาแน่ โอเคก็ถามมานี้ครับพี่ถังแล้วก็เดี๋ยวไหนเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่ถังกันเนาะได้ไหมครับพี่ได้เนาะ
ครับ ครับได้ครับ ได้ครับผมได้ครับยินดีครับกบครับ
เดี๋ยวไปเจาะลึกเรื่องอีโวให้นะครับพี่ถังสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ได้ ครับสวัสดีครับกบครับ
ครับสวัสดีครับก็ใครที่ดูช่องผมนะครับพี่ถังก็จะเป็นช่างที่ทำรถให้ผมแล้วกันเนาะเป็นอู่ที่ทำรถให้ผมรถอีโวคันนี้นะใครอยากรู้อะไรนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าได้นะครับว่าเราจะไปถามพี่ถังให้เนาะเรามาต่อกันที่คลิป Supra นะเมื่อกี้ผมก็นั่งหาอยู่นะครับผมดูในคลิปในช่องแอปดำนะครับก็ เจอหนึ่งถามว่าเกียร์ Supra เนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับจี้ที่หัวเลยอะเรียกได้ว่ามันก็ไม่ถูกแล้วกันครับเป็นในหลักแสนแล้วกันแต่ถามว่าใช้คุ้มไหม ไม่ได้ขับเลยครับ <laughs> ต่อไปนะครับ keypad ปุ่ม4อันเนี่ยเอาไว้ทำอะไรเหรอครับก็อันนี้เนี่ยมันเอาไว้กดแบบพวก option นะอย่างเช่นแบบปรับ boost burn ยาง anti-lag เรียกได้ว่าเอาไว้กดการทำงานต่างๆของรถแล้วกัน เดี๋ยวเราอ่านคำถามที่ผมเคยรีวิวเจ้า Supra ไปอีกรอบนะฮะ 2J Bo เคยเล่นเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยน้ำมันลิตรละ10 กว่าบาท เริ่มจากเชียงกงขึ้นจนโบเดี่ยวแบบโอท็อป 600-700 ม้า ดูในคลิปขับแบบช้าๆไม่ติด boost ตอนซัด boost เพิ่งเริ่มติดก็ยกสับเกียร์แล้ว boost ยังไม่ถึง 0.5 เลยครับจากที่ผมขับ Supra มานะครับราวกับ ผมได้นั่งอยู่บน เขาเรียกว่าอะไรดีวะบนเรือแล้วกันนะครับแม้ว่าตอนที่ boost จะติดไม่ครบนะครับหรือว่า boost ที่มันจะแบบว่าติดที่ยังไม่เต็มนะครับรถมันมีอาการเลื้อยแล้วครับซึ่งผมบอกเลยนะว่าผมไม่ได้ขับเป็นคนขับรถขับหลังเก่งนะครับแล้วก็มันเป็นคันแรกด้วยที่ผมได้ลองนะฮะซึ่งบอกตรงครับว่ามันน่ากลัวมากๆเลยนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่ผมได้ลองมาให้มานั่งรถผมแล้วนะครับหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าโคตรน่ากลัวนะครับซึ่งมันอาจจะต่างกับรถ500ม้านะครับกับ600-700นะครับต่างกันประมาณนึงเลยนะตอนผมขับเองเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมก็ไม่กล้าที่จะกดเต็มมากอะไรขนาดนั้นเนาะคือถึงแม้ว่าของมันก็มีค่านะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้สุดก็ได้นะในมุมมองผมนะแต่ถ้าถามว่าในมุมมองคนที่ขับรถเก่งนะครับสับแบบพี่ปอนเทคสับแบบนักแข่งต่างๆนะครับพี่บุญตาหรือใครต่างๆที่สับแบบเก่งๆหรือพี่ในต่างๆที่เขาเป็นนักแข่งนะครับก็บอกตรงว่าผมก็เป็น rookie นะครับอ่อนหัดมากอยากจะขับเก่งเหมือนพวกเขานะครับแต่ผมคิดว่าผมไม่อยากเสี่ยงดีกว่าขอให้มันเป็นอะไรที่เราชอบที่จะแต่งออกมาให้สวยงามมากกว่าที่จะเอาชีวิตไปเสี่ยงประมาณนี้นะครับถ้าเอาจริงๆคนมองนะครับผมก็ยังขับไม่เก่งจริงๆแหละแล้วก็รู้สึกว่าการคุมรถได้ไม่ดีด้วยนะครับก็มันคงเป็นอะไรที่ผมอยากจะพัฒนาตัวเองด้านนี้เหมือนกันนะครับในอนาคตเนาะถ้ามีโอกาสแต่ซึ่งคงจะยากนะเพราะว่าการพัฒนาตัวเองในด้านแบบขับ drag ก็ใช้เงินเยอะนะครับขับรถแข่งทุกอย่างใช้เงินเยอะหมดนะครับผมก็ชอบที่จะแต่งสวยขับเที่ยวมากกว่านะครับตอนนี้เป็นตัวตนผมมากกว่าเนาะในอนาคตเดี๋ยวว่ากันมาครับเดี๋ยวไปคำถามต่อไปกันดีกว่านะครับต้องพาไปวิ่ง drag บ้างแล้วครับพี่โอ้โหผมเจอคำถามนี้เยอะมากนะครับว่าเฮ้ย ทำไมไม่ลง Souped Up อะไรประมาณนี้นะครับโอ้โหคืออยากจะบอกว่าการที่คุณจะลง Souped Up นะครับคุณต้องใช้เงินเยอะประมาณนึงเลยนะครับถามว่า Souped Up เนี่ยมันก็จะมีของหลายเกรดนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยจากที่ผม ได้ลองแต่งคันนี้ด้วยนะครับแล้วก็คนที่จะลง Souped Up จริงๆก็ค่อนข้างที่ใช้เงินเยอะอย่างเช่นพี่เบียร์นะครับคันที่เป็นสีทองนะบอกเลยว่าใช้เงินเยอะมากนะครับแล้วมันซึ่งแบบเราลงไป run นึงแล้วก็ต้องพังรถบางทีรถก็พังหรือว่าลงไป run นึงเนี่ยคือพวกนี้เขาต้องใช้รถเต็มประสิทธิภาพนะครับบางทีเนี่ยเราก็ถ้าลงเราไปลงแล้วแล้วเราทำไม่เต็มที่เนี่ยมันก็รู้สึกว่าเราไม่เฟี้ยวอะเราแบบ มาแค่ฮาๆอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นนะถ้าลงนะครับวันหนึ่งผมอยากลงด้วยฝีมือผมเองรถที่ผมทำเองแต่ต้องบอกตรงว่าตอนนี้ไม่มีงบนะครับมันแพงมากๆนะแต่ถ้าใครอยากให้ผมลองสปอนเซอร์ก็เข้ามาเลย <laughs> แต่ว่าผมก็ไม่เก่งนะต้องเรียนรู้กันอีกเยอะตอนนี้รถพี่ติดตั้ง strain gauge แล้วหรือยังครับอุ้ยคำถามนี้ค่อนข้างลึกนะคือบางคนเนี่ยที่เข้ามาดูช่องผมอาจจะไม่รู้ว่าไอ้ strain gauge คืออะไรนะครับเดี๋ยวผมมาเท้าความเรื่อง strain gauge ก่อนแล้วกันเนาะบางคนก็อาจจะไม่รู้จักนะครับผมเองก็ไม่ได้เชี่ยวชาญนะแต่แค่รู้ว่ามันทำหน้าที่อะไรนะครับก็ strain gauge เนี่ยมันจะเป็นตัวหน้าที่การ ตัดจุดระเบิด นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเอามาตัดในรอบสูงนะครับอย่างเช่น ผมได้เปรียบเทียบรถบ้านก่อนแล้วกันครับรถบ้านก็ไม่ได้ใช้นะครับคือเวลาที่เราเนี่ยครับจะลากรอบเร็วๆนะครับเราแวดแวดตอนที่รอบ 7-8 พันนะเราต้องเหยียบคลัตช์ถูกต้องไหมเราต้องเหยียบคลัตช์เพื่อให้รถรอบลงมาหน่อยแล้วก็สับเพิ่มเนาะแต่ว่าทำให้มันสั้นที่สุดนะฮะเพื่อให้รถมันได้เขาเรียกว่านะต่อเนื่องเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยไอ้ strain gauge เนี่ยมันมีหน้าที่ในการตัดรอบจุดระเบิดนะครับถามว่ารถบ้านใส่ได้ไหมผมคิดว่าใส่ได้นะแต่ มันจะมีประโยชน์ต่อเกียร์ที่ผมใส่อยู่คือเกียร์เขาเรียกว่านะเกียร์ dog แล้วกัน มันเป็นเฟืองตรงนะครับทุกคน มันสามารถใส่เกียร์โดยที่ไม่ต้องชักคลัตช์ได้ถูกไหมซึ่ง strain gauge เนี่ยมันช่วยตัดรอบจุดระเบิดในรอบสูงนะฮะคือจากที่เราชักเท้าเร็วๆใช่ไหมไอการตัดจุดระเบิดพวกเนี้ยมันจะตัดแบบเสี้ยววิเร็วมากโดยที่เราไม่ต้องชักเท้านะเราก็ดึงปั้งปั้งเลยนะมันก็เปลี่ยนเกียร์เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของมันนะครับ แล้วถามว่ารถผมได้ติดตั้งไหมนะครับ ก็ติดตั้งไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมใช้ไม่ได้ใช้ครับ เพราะว่ามันน่ากลัวมากนะครับ การที่คุณจะสวนเกียร์ในรถพันม้าเนี่ยโหมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับผมแล้วกันนะ คนอื่นอาจจะเก่งนะ แต่ว่าผมไม่เก่งนะ ไปคลิป Supra ต่อไปนะครับ คนมาเลคุยเก่งมาก เชียร์ให้พี่กบไปเยือนอู่แกสักรอบนะครับ อันนี้เราก็จะมาพูดถึงการไปขับเที่ยวในอนาคตของเรานะครับ พี่มาเลเนี่ยคุยเก่งจริงๆครับ แล้วก็ชวนผมไปที่ มาเลในปีหน้านะครับ ผมก็มีแผนว่าจะไปนะครับ แต่ผมก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ว่าจะเอา Supra หรือว่า Evo ไปนะครับ คือถ้าเอา Supra ไปเนี่ยต้องสไลด์แน่นอนนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายแพงมากนะครับ ก็สไลด์ที่นู่นก็ค่อนข้างแพงนะที่ผมได้ยินมานะ ที่ไทยบางทีสไลด์เนี่ยยังหลักพันนะครับ ที่นู่นเริ่มต้นเป็นหมื่นนะแต่ที่ผมได้ยินมานะไม่เคยไปด้วยตัวเองนะ แล้วก็ขับไปเองเนี่ยก็อาจจะได้feeling ต่างๆ ด้วยนะครับ ผมเองก็อยากไปมากๆเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ แต่คิดว่าปีหน้าไปแน่นะครับ ถ้ามีโอกาสขอขับรถตัวเองไปมาเลสักครั้งในชีวิตนะ ผมอยากไปเยือนกินเกนติ้งเนาะ ใครเคยไปก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ฟินสุดๆ อันนี้แถมให้นะเพื่อนๆนะ อ่ะโอเค วันที่ลงคลิปเขาเรียกว่านะคลิปซูบารุนะครับ คือพี่เม้งเนี่ยบอกว่าเนี่ย ซูบารุเนี่ยพังง่ายจริงไหมนะครับ ก็ในนั้นก็คงแบบตอบอะไรต่างๆ มากมายนะครับ ประมาณว่า เครื่องซูบารุเนี่ย มันทนไหมนะครับ ก็คือถ้าอย่างละเอียดอะเนาะด้านในเนี่ยมันอาจจะเป็น ประมาณว่าซูบารุ boost มากไม่ได้เดี๋ยวปลอกแตกนะครับ แต่ ในความหมายของแกคือรถที่โมมานะครับ อาจจะปลอกแตกถ้าไม่ใช่เทอร์โบเดิมนะ แต่ถ้าเป็นเทอร์โบเดิมเนี่ย boost บาร์4บาร์5เนี่ยสบายนะครับ แล้วก็ ซูบารุเนี่ยถ้าเป็นรถบ้านนะครับ มันวิ่งใช้ได้นานนะครับ คือรถต่างๆเนี่ย ไม่เกี่ยวนะครับ คือถ้าคุณเอาไปแต่งอะ EVO ผมเนี่ย หรือว่า Supra เนี่ยสมมติว่าแต่งเยอะๆแล้วกันไอ Evo เนี่ยมันทนแล้วเพราะมันทำไม่เยอะ แต่ Supra เนี่ยถ้าคุณไปใช้งานหนักๆเนี่ย มันไม่ทนหรอกครับ รถแต่งมากๆเนี่ยรถไม่ทนหรอกครับ คือในความหมายของทนของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับ อันนี้คือพูดถึงแบบรถคนทั่วไปเนาะ แต่ถ้า คนที่ทำรถซิ่งมาโอ้โหรถอยู่ได้หลายปีอะไรเงี้ยมันถือว่าทนแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ใช้รถบ้านเนี่ย มันอยู่ได้เป็น 10 ปีนะครับ 20 ปีอะไรเงี้ยมันอยู่ได้นานนะครับ ก็อาจจะอยากอธิบายแบบนี้นะมันก็คนละแบบนะฮะยิ่งคุณใช้พลังมันเยอะเท่าไหร่นะครับ อายุมันจะสั้นลงนะครับ ประมาณนี้ แต่แค่เราก็บอกจุดอ่อนจุดแข็งของรถให้ฟังเท่านั้นเองฮะก็หลังจากที่เราถามคำถาม Q&A ที่ผมรวบรวมมาทั้งหมดแล้วนะครับ ก็บอกเลยนะว่าความคิดเห็นของผมนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ส่วนใหญ่นะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครเห็นต่างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ แล้วก็พูดคุยกันเนาะถ้าเกิดใครอยากรู้อะไรนะครับ เกี่ยวกับ ผมหรือว่ารถของผมนั่นเองก็พิมพ์คอมเมนต์กันไว้ได้นะบางทีผมก็อาจจะหามาไม่ครบเนาะ โอเคไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย
Mamacita, cómo se mueve así.